ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับนัททองนะครับ ตามสัญญานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องทองเคใช่ทองเก๊หรือว่าทองแท้นะครับครับ ทองเคนะครับก็คือเป็นทองแท้นะครับ แต่เรียกตามหลักสากลนะครับ ก็จะมีก็จะมีแบ่งแยกกันเป็น สี่ ประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะครับครับ ก็เริ่มที่ สิบแปด เค นะครับ สิบแปด เค ก็คือทอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสี่ เค ก็คือทอง ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ เค ก็คือทอง สี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เก้า เค ทองอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับครับแต่ในบ้านเรานะครับประเทศไทยนะครับที่นิยมใช้กันนะครับก็มี สิบแปด เค หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกับอีกแบบหนึ่งที่ชอบเปอร์เซ็นต์สูงๆก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เขาเรียกว่าทอง เก้าสิบ หรือทอง ยี่สิบเอ็ดจุดหก เค นะครับ ทีนี้เราพอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าทอง K ก็คือทองแท้นะครับไม่ได้ทองเก๊นะครับสรุปง่ายคือว่าทอง K คือทองแท้ไม่ใช่ทองเก๊แต่แยกการตามเรียกตามสากลนะครับโดยที่เต็ม เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือ ยี่สิบสี่ เค นะครับแล้วก็ไล่ลดลดลงมานะครับตามที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นะครับก็ลดลงมา เก้าสิบ เจ็ดสิบห้า ห้าสิบแปดจุดห้า แล้วก็ลงมาจนถึง เก้า เค นะครับที่ใช้นิยมใช้ในบ้านเรานะครับ ส่วนในงานทองต่างประเทศนะครับที่นิยมใช้กันมากๆเลยก็คือ สิบแปด เค ลงมานะครับเพราะส่วนทองที่นิยมใช้กันในการทำจิวเวลรี่นะครับก็คือ สิบแปด เค นะครับหรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตามหลักสากลนะครับ ด้วยทำไมถามว่าคำถามก็คือว่าทำไมเราถึงต้องใช้ทองใช้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เลยได้ไหมหรือ เก้าสิบห้า เลยได้ไหมทองประเภท เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า หรือ เก้าสิบหก เก้าสิบหกจุดห้า นะครับจะนิยมทำเป็นพวกสร้อยคอหรือเลสข้อมือที่ไม่ต้องฝังอัญมณีหรือว่าเครื่องประดับใดๆลงไปนะครับ เพราะอะไรถึงไม่มีการฝังนะครับหรือว่ามีการที่ทำฝังได้ยากมากๆหรือว่าน้อยมากที่นิยมทำกันก็เพราะการฝังนะครับทองยิ่งเปอร์เซ็นต์สูงจะมีความนิ่มในตัวนะครับซึ่งพอเราใช้ใช้ไปทองมันจะเกิดหนามเตยครับมันจะอ้าหรือว่าง้างออกเพชรพลอยอาจจะหลุดได้ครับโดยที่ทองนั้นทองนะครับก็คือ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับเราจะสังเกตได้ว่าสร้อยคอหรือว่าแหวนนะครับมันจะมีความนิ่มนะครับเมื่อเราจิกกดลงไปครับ มันจะมีความยืดหยุ่นหรือว่าความนิ่มในตัวนะครับเพราะฉะนั้นคือเลยไม่นิยมการนำมาทำเป็นเครื่องประดับนะครับ ในการฝังเพชรหรือว่าฝังพลอยลงไปครับโดยทางร้านของเรานะครับก็จะมีทำตั้งแต่ทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็งาน เก้า เค นะครับ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยถ้างาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือทางร้านเราจะทำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับโดยมีใบเช็คเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างแหวนวงนี้นะครับ อย่างแหวนวงนี้นะครับแหวนพี่รอดนพเก้านะครับโดยแหวนวงนี้ใช้เป็นพลอยแท้เพชรแท้นะครับแล้วก็ทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ อย่างอันนี้นะครับก็คือใบเช็คเปอร์เซ็นต์นะครับของแหวนวงเมื่อกี้นะครับ ที่เราบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเรามีการเช็ค warranty เปอร์เซ็นต์ให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันครับ นี่นะครับนี่นะครับ ก็คือที่เช็คเปอร์เซ็นต์มานะครับ เอ ยู นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือทองนะครับ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งวงเมื่อกี้ทำเก้าสิบแต่ได้ประมาณเก้าสิบเอ็ดนะครับ ครับทีนี้ก็พอเข้าใจคร่าวๆนะครับกับเรื่องเปอร์เซ็นต์ทองนะครับกับทอง K นะครับไม่ใช่ทองเก๊นะครับคือทองแท้นะครับถามว่า งาน เก้าสิบหกจุดห้า ทางร้านทำได้ไหมทำเป็นจิวเวลรี่ก็ทำได้นะครับแต่อย่างที่แจ้งไปตอนต้นนะครับคือลูกค้าต้องเข้าใจว่ามันมีโอกาสเสี่ยงที่เพชรพลอยหลุด หรือว่างานมันจะมีด้วยค่าทองที่มันแพงนะครับคราวนี้ลูกค้าก็จะสามารถเลือกได้แล้วว่าตัวเองตั้ง budget ไว้เท่าไหร่ควรเลือกทองกี่เปอร์เซ็นต์กี่ K นะครับที่เหมาะสมกับ budget ในกระเป๋าเรานะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มี อยากจะแลกเปลี่ยนความรู้หรือว่าอยากจะสอบถามหรือว่ามีแหวนเพชรแหวนทองวงเก่าอยากทำเป็นวงใหม่หรือว่ามีงานจิวเวลรี่ไหนๆหรือว่าอยากได้เพชรใหม่พร้อมใบ cer หรือว่าอะไรก็สอบถามทางร้าน Silomjewelry ได้นะครับนัดยินดีบริการนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับอยากรู้เรื่องจิวเวลรี่ปรึกษานัดได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย